DZee Gamer ภูมิใจเสนอ spoil เกมโคตรมัน Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกรียนถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ ARC Shop ร้านบริการเติม Robux โคตรดีๆที่มีบริการต่างๆแบบพรีเมียม เช่น ID Pass rate 3 rate 4 VIP Server และมีแพ็กเกจต่างๆ มากมายอีกด้วย อีกทั้งยังมีจำหน่ายบัตรเติม Robux แท้ ปลอดภัยแบบ 100% แน่นอน และที่สำคัญยังมี ID ไก่ตันของ Blox Fruits ที่มีของโคตรดีแถมราคากันเองด้วยล่ะครับ และ ARC Shop มีบริการทั้งใน Facebook หรือไปสมัครสมาชิกในเว็บไซต์ได้อีกด้วย อย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยนะ เขาจะได้จ้างผมต่อนะเว้ย ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ ในคลิปที่แล้ว ผมก็ได้ทำภารกิจโมจิสกิตลิงตื่นกันแล้วนะฮะ จนเราได้มันมาครบทุก skill แถมพลังของมันก็เวอร์วังอลังการงานสร้างมาก และหลังจากอัปเดตล่าสุดมันก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เรายังไม่ได้ทำนั่นก็คือ ดาบคู่ของลูกชิ้นหมูโอเด้งนั่นเองทำให้ในคลิปนี้ผมก็จะออกล่า2ดาบนี้กัน และผมก็จะเอามันมาครอบครองให้จงได้แต่ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพี่น้องโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เริ่มมาเราก็จะอยู่กับเจ้าซีคนเดิมนะจ๊ะ ที่ตอนนี้พี่แกกำลังโชว์ skill ของผลโมจิตื่นที่เราเพิ่งได้มาจากคลิปที่แล้วอยู่ล่ะครับ บอกเลยว่าแม่งเจ๋งมากเลยละอีดักว่าแล้วผมก็ได้มาลองทดสอบดวงของเรากัน ว่าในวันนี้เราจะโชคดีแค่ไหนเชียว พี่แกก็เลยมาสุ่มผลที่แมนชั่น และบอกเลยว่าเค็มปี๋เลยล่ะครับ เกลือแล้วล่ะกู ซึ่งผมก็ได้มาเตรียมตัวในการทำดาบคู่ ที่เรานั้นจะต้องทำภารกิจของดาบยามะและดาบทูชิตะนั่นเอง แต่ในตอนนี้ผมก็ยังเป็นสายผลอยู่ล่ะครับ พี่แกก็เลยเดินทางมายังเกาะกลางและได้มา restat ด้วย fragment ที่ปราสาทกันเลย นั่นก็เพราะว่าตอนนี้เจ้าซีมัน Robux หมดแล้วล่ะมึงไง จากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็น stat ดาบ และพี่แกก็ได้มาเปลี่ยนเป็นผลพระด้วย เพราะว่าต่อไปผมจะฟาร์ม mastery ดาบซะก่อนนะ เอ้าเดี๋ยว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  เดี๋ยว อีดอกกูติด โอ้โหยเกือบ นั่นไงขึ้นมาอีกแล้ว ไอ้ว่าเขือ เดี๋ยวโอ้ยติด ติดติดลิลิติด พี่แกก็ได้ใช้บริการผลประตูของเพื่อนและได้ว่ามายังเกาะเรือผีนรก เพราะว่าเรานั้นจะมาฟาร์มที่นี่กัน บวกกับการฟาร์ม bone ไปในตัวเลยล่ะครับ เพราะว่าต่อไปเราก็จะต้องใช้ bone ในการสุ่มลูกไฟเรียกบอสนั่นเอง ว่าแล้วเจ้า DZee ของเราก็ได้เริ่มฟาร์มกระหน่ำกันทันที ซึ่งผมนั้นก็จะฟาร์มดาบทูชิตะกันก่อนนะครับ แต่ดาบนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ทำให้ตอนนี้ mastery ของเราก็อยู่แค่300กว่าๆเท่านั้นเอง และผมก็จะต้องฟาร์มต่อให้ไปถึง400 mastery เพื่อความชัวร์ และพี่แกก็ได้ฟาร์มอยู่ตรงนี้เกือบๆชั่วโมง และผมก็ขอสารภาพเลยนะครับ ว่าผมนั้นแอบใช้ auto click ในการฟาร์มแล้วมึงเอ้ยเพราะว่าถ้าเราคลิกฟาร์มกันจริงๆ นิ้วผมก็อาจจะล็อกไปแล้วก็ได้นะครับ และแล้วในที่สุดดาบทูชิตะจำปาดาบูดของเรา ก็มี mastery เขา400 ได้แล้วล่ะเว้ยเฮ้ยบอกเลยว่าตอนที่ฟาร์มนี่ตาลายกันเลยทีเดียว จากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็นดาบยามะและจัดการฟาร์มต่อเนื่องทันที ซึ่งดาบยามะก็เป็นดาบที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วล่ะครับเพราะว่ามันจะต่อ combo กับผลสายที่เราถนัดได้ดีมากแต่ผมก็เบื่อเบื่อกับการฟาร์มพวก creep แถวๆนี้แล้วล่ะครับแถมบนของเราก็เยอะแล้วด้วยจ่าซีก็ได้เปิดประตูวับมายังเกาะแรกเพราะว่ามีสายรายงานนะครับว่าเจ้าบอสสโตนมันโผล่มาแล้วล่ะนี้ผมก็เลยจัดการตบมันเข้าไปทันที
ตบมัน ตบมันให้ตาย ตบมัน ตบมาเลย
ตบ ตบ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 เรียบร้อยและเจ้าบอสตัวต่อไปที่เราตบนั่นก็คือเจ้าบอสอีป้าหน้าตูดหรือแฮนค็อกเมียของลูฟี่นั่นเองนะฮะและผมก็จัดการตบมันจนขิดไปอย่างรวดเร็วเลยจากนั้นเราก็ได้โผล่มาที่เกาะเต่าเพื่อที่จะมาตบไอ้บอสช้างนรกนะฮะต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆกันอีกและบอสต่อไปนั่นก็คือเจ้าบอสทูชิต้าจนตอนนี้เราก็เหลือแค่3ม้าแล้วล่ะครับเราก็จะมี mastery ครบ400กันแล้วนะเจ้าซีก็เลย warp มาที่เกาะต้นไม้ใหญ่และจัดการอัดโซตีนใส่เจ้าบอสกิโลจนในที่สุด mastery ของเราก็มีครบ400กันแล้วละเว้ยเฮ้ย
รอเรือมึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้โผล่มายังเกาะเต่าเพื่อที่เราจะเริ่มภารกิจทำดาบคู่กันเลยพี่แกก็เลยขึ้นมาที่หลังแมนชั่นและได้มาคุยกับพี่บ่าวคนหนึ่งล่ะครับ
หวัดดีไอ้ผีล่วงคนล่อมาท้าจริงเลยเติน
และเมื่อคุยกับพี่แกเสร็จประตู quest มันก็ได้เปิดล่ะครับและผมก็ได้มารับ quest ที่แท่นส้นตีนอะไรบางอย่างซึ่งมันก็จะให้เราไปคุยกับคน spawn เรือ3คนแต่ซีก็เลย warp มายังเกาะแรกและจัดการคุยกับพี่บ่าวเสื้อดำทันทีจากนั้นเราก็ได้ warp มายังเกาะเรือผีนรกและก็ได้คุยกับคน spawn เรืออีกคนและคนสุดท้ายที่เรามาคุยนั้นก็อยู่ที่เกาะบิ๊กมัมนะครับและ quest อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปอย่างรวดเร็วเลย
ใส่ละที่ง่ายจังเลยนี่
จากนั้นผมก็ได้ warp กลับมายังเกาะเต่าและก็ได้ขึ้นไปยังที่เรารับ quest ตะกี้เพื่อที่เราจะรับ quest อันใหม่กันล่ะครับแล้วเมื่อผมมากดอีกทีเหมือนว่าภารกิจต่อไปก็คือการตบพวกโจรสลัดที่โผล่มาที่เกาะกลางนั่นเองทำให้เรานั้นต้องรอเวลานิดนึงล่ะฮะผมก็เลยคิดว่าในระหว่างรอที่พวกส้นตีนนั้นมาเรานั้นก็อยากจะลอง PVP เล่นๆกันสักหน่อยแต่ด้วยความที่เราไม่เคยเล่นสายดาบมันก็ทำให้ผมนี่เลือกผลไม่ถูกกันเลยทีเดียว
แล้วผมจะเอาผลไหนไปเล่นล่ะ
ว่าแล้วพี่แกก็จัดการใช้ผล Dark และก็ได้มารอที่ลานประลองกันเลยว่าแล้วการประลองของเราก็ได้เริ่มขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมไม่ได้เล่นสายดาบหรือผล Dark มานานมากๆแถมคู่ประลองของเรามันก็ได้ใช้ผลโมจิตื่นทำให้เรานี่สู้ยากมากๆเลยล่ะฮะและสุดท้ายเจ้าซีก็แพ้ในรอบนี้ไปแต่ในตอนนั้นเองเพื่อนของเรามันก็ได้ตบบอสอีริทจนได้ถ้วยเล็กแอดมินมาล่ะครับผมก็เลยเปลี่ยนกลับมาเป็นผลพระและได้มารอตีแอดมินที่ปราสาทกันเลยว่าแล้วไอ้บอสแอดมินหน้าโซตีนมันก็ได้โผล่มาแล้วเว้ยและความกระหน่ำตามบอลก็ได้เริ่มขึ้น
ตบมัน เอาไว้ตาย อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
โอ้มันดูไม่เห็นอยู่ไหนแล้ว อยู่นี่ ตบมัน โมจิล็อก โมจิล็อกและพระตบ ร่างสองแล้วเหรอ ร่างสองแล้วเหรอ Dark Dagger ต้องมาแล้วจังหวะนี้ <laughs> อ๋ออยู่พระนูอยู่พระนู ตบต่อเรียบร้อยและเมื่อมันตายสิ่งที่ผมตามหามาตั้งนานมันก็ยังไม่ออกมานะครับนั่นก็คือ Dark Dagger หรือโยโรจิ๋วไงละมึงที่เราตามหามาไม่ต่ำกว่า5คลิปกันแล้วล่ะครับจากนั้นผมก็นำมาเปลี่ยนเป็นผลน้ำแข็งเพราะว่าผลนี้ผมก็พอเล่นได้อยู่นะและการประลองของเราก็ได้เริ่มขึ้นกันอีกครั้งเลย โอ้โหดอกเดียว และหลังจากที่ผม PVP กันอยู่ 3-4 รอบ ในที่สุดไอ้พวกโจรสลัดมันก็ได้โผล่มาที่เกาะกลางแล้วล่ะครับ เจ้าสีก็เลยรีบซิ่งไปที่นั่นอย่างเร็ว และก็ได้อัดกระหน่ำใส่พวกมันกันเลย และหลังจากพวกมันตายภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ เจ้าสีก็เลยกลับมาที่แท่นนั้นกันอีกครั้ง และมันก็มอบภารกิจใหม่ให้กับเราอีก นั่นก็คือการตบบอสแม่ใหญ่แล้วเว้ยเฮ้ยเจ้าสีก็ได้ใช้ผลน้ำแข็งบวกกับโพวี2กระหน่ำใส่เจ้าบอสตัวนี้ต่อไป และด้วยความตึงของเราและด้วยความที่เราโจมตีมั่วๆพี่แกก็สามารถล้มเจ้าบอสแม่ใหญ่ตัวนี้ลงไปได้ และผมก็ได้โผล่มาบนสวรรค์กันเลยละเว้ยเฮ้ย และผมนั้นก็ต้องทำภารกิจต่อเนื่องที่นี่ให้สำเร็จเลยล่ะครับ นั่นก็คือการจุดคบเพลิงนั่นเอง และที่จริงผมก็ต้องใช้ผลพาในการทำภารกิจ ซึ่งมันก็จะง่ายกว่านี้เยอะเลยนี่ว่าแล้วผมก็จัดการจุดคบเพลิงขึ้นมา และผมก็กระหน่ำใส่เจ้าพวกโครงกระดูกนี้เลย และมันก็จริงนะครับ ถ้าเราใช้ผลพามันก็จะง่ายกว่านี้เยอะเลยนี่ ซึ่งผมนั้นก็ต้องใช้ดาบจัดการพวกมัน และเมื่อเซตแรกผ่านไป ผมก็ได้มาจุดคบเพลิงอันที่2แล้วก็ได้จัดการพวก creep ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่มันก็มีตัว bug แล้วเว้ย นั่นก็คือพวก creep มันจะโจมตีไรงี้แหละครับพี่น้อง แต่ก็ยังดีที่เราสามารถแก้ไขมันได้ และแล้วรอบสุดท้ายก็ได้มาถึง แถมรอบนี้บอสของมันที่ใช้ผลแสงก็โผล่มาด้วย ผมก็เลยใช้ดาบทูชิตะจัมปาดาบูนอาศัยมันเข้าไป แต่มันก็ bug เหมือนเดิมเลยละนี้ทำให้ผมกับเจ้าบอสได้มาปะทะกันที่ใต้ดินกันเลยล่ะครับ คนบ้าอะไรสู้กันใต้ดินวะเนี่ย แต่สุดท้ายผมก็สามารถเอาชนะพวก creep นั้นมาได้ และประตูยักษ์มันก็ได้เปิดออกนะครับทำให้ผมได้โผล่มาที่รับ quest กันอีกครั้งเลย และ quest แรกของเราก็ได้ผ่านพ้นไป ผมก็เลยมารีบรับ quest ของดาบยามาอันต่อไป และก็ได้กลับมาเปลี่ยนผลเป็นผลพักกันซะก่อนเลย เพื่อให้ง่ายต่อการทำ quest ดาบอะไรงี้นะครับ ซึ่งภารกิจนี้ผมนั้นก็ต้องให้พวก creep ตบผมจนตายนะครับจับสีก็เลยมายืนโง่ๆให้พวกมันตบเลยนี่ ตายโหงไปเลย แต่พอรอบที่2ผมก็ไม่ทันได้ตายนะครับ พี่แกก็สามารถผ่าน quest มาเฉยเลยนี่ ไม่รู้อะไรกูงงไปสิหมดเลย จากนั้นผมก็ได้ขึ้นมารับ quest อันใหม่ และมันก็ทำให้หมอกสีขาวโผล่มาเลย แถมเราก็มองยากใช้ได้เลยนะครับ ซึ่ง quest นี้ผมก็จะต้องหาพวก creep ที่มีจุดสีม่วงๆอยู่ที่ตัว และเรานั้นก็ต้องฆ่ามันให้หมดทุกตัวด้วย ผมก็เลยมาเริ่มหามาที่เกาะสตรีกันก่อนเลย ว่าแล้วเจ้าซีของเราก็ได้ซิ่งหาพวก creep ไปทั่วเกาะแต่ดูเหมือนว่าที่นี่มันไม่มีพวก creep จุดสีม่วงเลยสักตัวเดียว ผมก็เลยลงมาที่น้ำตกนะครับเผื่อว่ามันจะมีอะไรซ้อนอยู่ก็เป็นได้ แต่พอเข้าไปด้านในมันก็ไม่มีตัวไหนที่มีจุดสีม่วงกันเลย ผมก็เลย warp มาที่เกาะเรือผีนรก และปรากฏว่าที่นี่มันก็มีจุดสีม่วงนั้นอยู่แล้วเว้ยทำให้พี่แกได้จัดการพวกมันไป ซึ่งถ้าเกาะไหนมีตัวม่วงพวกนั้น แสดงว่าเกาะนั้นทั้งเกาะก็จะมีพวกมันอยู่ตามโซนพวก creep ทุกๆโซนเลยนะครับ พี่แกก็จัดการตบ creep ไปทีละตัว 2 ตัวจนสามารถจัดการพวกจุดม่วงในเกาะนี้ได้หมดทุกตัวเลย จากนั้นผมก็ได้ warp มาที่เกาะเต่าและก็ได้เริ่มหาจุดม่วงนั้นกันต่อเลยนะครับ และที่นี่มันก็มีอยู่หลายตัวกันเลยนี่ พี่แกก็เลยจัดการไปทีละโซนเหมือนเดิมจนเราสามารถเคลียร์ creep ของเกาะนี้ได้ทั้งหมด และเมื่อเคลียร์เสร็จแล้วผมก็กำลังจะเดินทางไปยังเกาะต่อไปนะครับ แต่จู่ๆผมนั้นก็กดผิดแล้วเว้ยจนทำให้เกมนี้เด้งไปเลย แสดงว่า quest ที่เราเพิ่งทำไปมันก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยล่ะครับ ชิบหายไหววอดกันเลยทีเดียวจ่าซีของเราก็ได้ขึ้นไปรับ quest นั้นอีกครั้ง และมันก็มีหมอกเทลงมาเหมือนเดิม จากนั้นผมก็ได้ไล่ตีพวก creep ที่มีจุดสีม่วงไปทีละเกาะสองเกาะและไม่ช้าไม่นานผมก็ตบพวก creep ได้หมดทุกเกาะเลย แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นอีกแล้ว นั่นก็เพราะว่า quest นี้มันก็ยังไม่สำเร็จละมั้ง มันก็ทำให้เจ้าซีนี่วิ่งกันวุ่นเลยล่ะครับ เพื่อที่เราจะตามหาล่ะครับว่าเราลืมหรือพลาดตัวไหนไปกันบ้าง และผมก็ได้ใช้เวลาหาอยู่ประมาณ 10 นาทีกันเลย
แล้วไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย
และแล้วผมก็ได้มาเจอมันที่เกาะแรกแล้วเว้ย และเมื่อผมตบมันจนตาย เราก็สามารถผ่าน quest นี้มาได้จริง ๆ ด้วยละมั้ง
ห้ากันอยู่ตั้งหน้าเลยนี่กู
ว่าแล้วเราก็ได้เปิดประตู warp กลับมาที่เกาะเต่าและผมก็ได้ไปดู quest กันต่อนะครับ ซึ่งไอ้ quest อันนี้มันก็จะให้เราโดนเจ้าบอสเคียวหน้าส้นตีนตบจนตายห่านั่นเอง ว่าแล้วพี่แกก็ได้ warp มายังเกาะเรือผีนรก และก็ได้มาสุ่มผลกับเจ้าเดดคิงเพื่อที่จะหาลูกแก้วเรียกบอสกันล่ะครับ
แต่คุณเชื่อหรือไม่
ว่าผมกับเพื่อนช่วยกันสุ่มกัน 3-4 คน จนครบ10 ครั้งกันทุกคน มันก็ไม่มีใครได้ลูกไฟส้นตีนนั้นมาเลยละมึงเอ้ย
บอกเลยว่าเกลือทั้งคณะเลยล่ะค่ะ
แต่ในตอนนั้นเพื่อนของเรา มันก็ได้ถ้วยเรียกแอดมินมาอีกแล้วล่ะครับ พวกพี่แกก็เลยมาแก้เซ็งด้วยการยัดส้นตีนใส่ไอ้บอสแอดมินกันเลย และแอดมินตัวนั้นก็สิเบ้งค้างคอกจิ้งจกไม่รับเย็บตายโหงก้องโค้งไปเลยล่ะครับ
แต่ดาร์กเดกเกอร์มันก็ยังไม่โผล่มาอยู่ดีอะนะ
จากนั้นผมก็ได้รอเวลาจนเจ้าเดดคิงมา reset การสุ่ม bone แล้วล่ะครับทำให้ผมนั้นได้กลับมายังเกาะเรือผีนรก และก็ได้สุ่มกระหน่ำ Summer Sale กันอีกครั้ง แต่เมื่อครบตั้ง10หนพี่แกก็ไม่ได้ลูกแก้วเรียกบอสนั้นมาอยู่ดีล่ะครับ
อ้าวชาติเกลือเลยกู
จากนั้นพี่แกก็ได้กลับไปฟาร์ม bone กันต่อไป และผมก็ได้แวะไปเล่นเกมอื่นนิดนึงด้วย และหลังจากที่รอมาหลายชั่วโมงจ่าซีก็ได้กลับมาเข้าเกมกันอีกครั้ง เพื่อนของเรามันก็ได้บอกนะไว้ว่ามีคนได้ลูกไฟเรียกบอสมาแล้วทำให้ผมไม่ต้องไปเสี่ยงดวงเพื่อลุ้นกันเลยแหละครับ พี่แกก็เลยมาที่หลังปราสาทและรอเจ้าบอสตัวนั้นออกมาทันที ฆ่ากูเถอะ
และเราก็ได้โผล่มายังอีกโลกหนึ่งกันเลย
ซึ่งที่นี่มันก็ต้องจุดคบเพลิง และก็มาตบพวก creep กันเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่รอบนี้ผมก็ได้ใช้ผลพระทำให้ง่ายต่อการตบพวก creep มาก และแล้วในรอบสุดท้ายไอ้บอสพลังมืดของมันก็ได้โผล่มา แต่ผมก็จัดการมันไปได้อย่างรวดเร็วกันเลย
รอเรือน้ำลายชูดกันเลย
ผมก็ได้เข้าไปยังประตูและได้กลับมายังจุดรับ quest จากนั้นพี่แกก็ได้มาเปิดประตูบอสตัวสุดท้ายของเรา และเมื่อเจ้าโครงกระดูกนั้นโผล่มา พี่แกก็กระหน่ำใส่มันเข้าอีกรอบเลย แต่เจ้าโครงกระดูกตัวนั้นมันก็ไม่คณามือเราเลยสักนิดทำให้ผมสามารถฆ่ามันได้อย่างง่ายดายและสองดาบลูกชิ้นหมูโอเด้งมันก็ได้โผล่มาแล้วละเว้ย บอกเลยว่าสุดยอด และต่อไปก็คือภารกิจการฟาร์ม mastery อย่างเมามันของเรากันนะครับ พี่เกก็ได้ว้าไปยังเกาะของคาตาคุริ และก็ได้ฟาร์มที่นี่อย่างกระหน่ำตามบอลเลยอ้าว mastery พุ่งกระฉูดเลยค่ะ และผ่านมาแค่ไม่กี่นาที ผมก็ได้ skill แรกของดาบคู่มาแล้วล่ะครับ และแล้วในตอนนี้ skill แรกของเราก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ นั่นก็คือ ไอ้โอ้โหชาร์จเดี๋ยวนี้ โอ้โห โอ้วิธีการชาร์จสุดยอด กดค้างเอาไว้นะ มันชาร์จด้วยนะ เอ้า ใครชิงกู ปึ๊บ ไป นี่ โอ้ยังเจ๋ง <laughs> แต่เมื่อ skill แรกผ่านไป ไอ้ skill ที่ 2 นี่สิมันคือปัญหาละมั้ง เพราะว่ามันก็ต้องใช้ mastery ถึง 375 มัตกันเลยทีเดียว และในระหว่างฟาร์ม พี่แกก็ได้มาตบเจ้าบอลบิ๊กมัมด้วย แต่การที่เราแปลงร่างเป็นพระมันก็ดูยากใช้ได้เลยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งกันเลยเนี่ยและเมื่อตบไปตบมา เจ้าบอสตัวนั้นมันก็ตายหาไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาฟาร์มอย่างกระหน่ำตามบอลมากจนเวลาผ่านไปประมาณ 45 นาที และในที่สุดเราก็ได้ skill ที่ 2 มาแล้วล่ะครับ และแล้วในตอนนี้หลังจากที่เราฟาร์มมาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ เราก็ได้ skill สุดท้ายมาแล้วนะครับ skill ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือปึ๊บ ป้องโอ้ ยังเจ๋ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ skill แรกไปก่อน เอ๊ มัน combo ยังไงวะเนี่ย combo ยังไงอะ X แล้วก็ Z หรือว่า Z แล้วก็ X ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นไงไม่โดด โอเค <laughs> จากนั้นพี่แกก็ได้มาลอง PVP กับเพื่อนๆดูครับ ซึ่งไอ้ดาบนี้มันก็ใช้ดีมากๆ ถ้าคนใช้เป็นนะ และก็อย่างที่บอกไป ว่าผมไม่ค่อยถนัดกับการเล่นสายดาบสักเท่าไรหรอกทำให้ผมได้มาโชว์กากกันอย่างเดียวเลย และหลังจากที่ผมได้ลองใช้ดาบเซตผมก็ได้รู้แล้วครับว่าดาบนี้มันโคตรเจ๋งเลย ถ้าตีบวกนี่โคตรแรงเลยนะฮะบอกเลย damage ก็แรงแถมเท่ก็เท่ และเพื่อนๆล่ะครับมีดาบนี้ไว้ในครอบครองแล้วหรือยัง ถ้ามีแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ และในคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด DZee Gamer ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีไปละจุ๊บๆ